สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง พอกันจนว่าบ่ายว่าสายว่าค่ำแล้วเมื่อนี่ หัวก็แล้วธุระธุรังพี่น้องเอ้ยหัวก็เฮ็ด ธุระส่วนตัวแล้วเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดแพ็คของเฮ็ดหยังขายหัวก็แล้ว บัดนี้ อาบน้ำอาบน้ำแล้วยายบลก็เลยสิพากิน กุ้งแช่น้ำปลาผักยั่วๆผักหลายๆพี่น้อง เด้อพี่เด้อกุ้งแช่น้ำปลาเยอะบน
ซี่ไว้แล้วเปิดตู้เย็นเอา มันไม่ใช่ยา ทัว
มาบาดพี่น้อง
ไม่มีน้ำแล้วมึงมาเอาถ้วยให้เธอ
อันนี้ผักของเรามีผักสลัดมีผักชีจีนแล้วก็มีต้นหอมมีสะระแหน่เอาสะระแหน่ใส่ก้อนมาได้ นี่ ยายบลจะกิน
เออนั่นแหละ
ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนแห้งฮ้อนพะโลดพะโลบงโมบักแตง เอานี่ดีกว่าป่ะ เอ้ยเอามาหลายแท้หักมาจาก 3-4 ตอนก็พอ
พี่ทิศเอาให้ละ
ตายแล้ว ยั่วๆ
แม่ ตอนแรงกินทอดปลาทูดีกว่า ทอดตัวแถม
งานเดียวกันแมวเราอยู่
หุงข้าวเจ้าวะ
ผมไปสู้ไปให้แมวน้ำมันก่อน
เฮ้ย
เสียงสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง
ไก่ โอ้ยปลาทูใหญ่มากอ่ะ
หวาน
ตรงนั้น
แดงบอกว่า อยากเห็นยายบลกินกุ้งแช่น้ำปลา จัดให้สิคะ อยากอยู่คือกัน <laughs> ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าหนานี่
น้ำอยู่นู่นลูกน้ำที่โต๊ะมา
บ่แนะนำ
ไม่ใช่ของที่
ไม่อยากจะแนะนำให้กินเลยไม่อยากให้กินเลยไอ อาหารทะเลสดๆเนี่ยซีฟู้ดสดๆเนี่ยมัน
เอาหลอดไปหลอดไปเสียบของเราไป
เอาช้อนมาให้ยายเนี่ยล่ะ มันเสี่ยงต่อการท้องร่วงท้องเสียเด้อพี่น้อง
ไม่อันนั้นกินไม่ได้เน่าเอาไปเสียบเป๊ปซี่เราไปเสียบเป๊ปซี่เออไปเสียบเป๊ปซี่อ่ะไปเดินไปเอาไปเสียบเป๊ปซี่เราไป
แป๊บซี่เราอยู่ตรงนั้น ไอ้เปล่า
ตาม เดี๋ยวตามโทรศัพท์
อยู่ไหน
เอามา
ไอ้เปล่า
ไปเอากับพี่ฟางลูก มันแช่น้ำปลาพี่น้องโอ้ย ไม่กินโดนแล้ว
เรา
ฟังไม่ต้องเรียก ฉันปวดหัวมากนะ
รัตนา
เดี๋ยวไม่คิดอยู่อะ
รัตนา
เอาใจมา
เดี๋ยวพี่โนดมาอย่าเรียกเรียกทำไมเล่า รัตนาว่า
รัตนา
รัตนา
ว่ายังไงอย่างเงี้ย รัตนาไม่ต้องเรียกมันปวดหัวบ้างเลยรัตนา ว่ายังไง
ลงมาผมตุกมา
เฮ้ย
รัตนา
มัดผมทรงเหมือนยายแหล่เลย
<laughs> จะอยากทำผมมันได้เหรอ รัตนา
ที่จะคืออยากเรียนชุดแบบเหมือนมากเลย
เฮ็ดเองตำเองกินเองนี่พี่น้อง
กินเองสุดเองกินเองสุด
ทำเองตำเองกินเอง ยั่วๆผักเยอะๆโอ้ย สุดยอด ซื้อกุ้งมาสึกครึ่งกิโลเด้อหมู่บ้าน
ตั้งแต่ ยางตำยางบุ้งอีกระเลินน่ะ
อ๋อรู้แล้ว จำประตู
ว่าเหรอ
พึ่งบินต่ำ
มึงจะเทบนนั่นนั่นเด้อ
กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อได้บัดนี้พี่น้องเฮ็ดหยังมาติ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์เฮ็ดน้ำพริกคือเก่าตัวพี่น้อง ขอบคุณออเดอร์ ขอบคุณออเดอร์ทุกออเดอร์เด้อค่ะเด้อ อันไหนยังไม่ทันถึงคิวก็รอไปก่อน เดี๋ยวบนจะทยอยทำให้
มันว่ามันเหนียวอ่ะ ไม่ผ่านไปก่อนเหนียว
บ่กินกะ บ่กล้ากินตัวใหญ่ กินใส่นี่เอาพอพี่น้อง ลองฟังเสียบากะเดี๋ยวผมคือกล้ากิน กล้ากินอยู่พี่น้อง ลาบงัวขัวไก่ก็กล้ากิน ก้อยงัว ยายบลสิได้ รีวิวผ้าพันคอให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ถามมาหลายคน ว่าอยากได้ผ้าพันคอมีสีใดแน่ยายพะนะ มานี่สีที่มันยังอยู่มันบ่หลายพี่น้อง
อังจังอังจัง
มื้อนี้ก็ ของคุณแดง สั่งมาชุดหนึ่ง สีชมพู
ว่าแล้ว
อมม่วง
มันกำลัง
ผ้าพันคอ
แมนมันรวมตัวกันอยู่ บ้านอีที่กูบอกว่าคนที่หลายกูมาหอด
มันสิมีซุ้มหนึ่ง
แล้วก็อีนั่นก็ไป บุญก็ปวด พอมันจอดที่สุด อยู่สามแยกบ้านเก่าทั้งเขาสิ มา
อ้าย
จอดดัก เห็นรู้สึกว่ากูไม่ได้ลองดูฉันแต่ว่ามึงไม่ได้ลองกูดิ พอเสร็จเป็นมันมาก่อนแล้ว
มีคนโทรมา
ก็ขับมันมาตั้งแต่มันเสียชีวิตไปเลย
ได้เลย มันโทรมาหา
ปลา
เอาตามาเราไปเนี่ย เอาบุ๋มคือว่าตามา
น่ะ
เอาที่ไหน
อีนี่แม่
ฟัง ยายอยากได้ถั่วอีก
นั่น
ถั่วหวานหวาน
สวยอยู่ในบ้าน
เผ็ด
ตัวนี้
เอาใจบ้าง เอาป่ะ
ทำอะไรเขา
ตามตามไป เล่นโทรศัพท์เล่นแท็บเล็ตด้วย
แซ่บพี่น้องแซ่บโดนๆกินเทือเนาะ แต่ไม่อยากแนะนำไม่อยากจะ ให้กินตามพี่น้องเพราะว่าหน้านี้อากาศมันร้อน แต่ยายบุญอ่ะ เป็นคนที่ท้องใส่ดีอยู่ กินส้มตำกินหยังกับว่าใครท้องเสีย เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบนจะไปเฮ็ดเวียกเด้อบัด พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ